โอเค ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมมาอยู่กับ Sprunki phase เก้านะ แต่จริงๆ มันคือ phase แปดผมขอแนะนำให้คนเรียก phase แปดเพราะว่าผมหา phase แปดจริงๆ ไม่เจอมาเริ่มที่โอเลนเลยผมจะฟังเป็นเสียงทีละตัวแล้วค่อยรวมนะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ไม่เหลือความเป็นโอเลนเลยยกเป็นเสาเกิดฮะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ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  อ๋อเสาอากาศมันอยู่แต่เฟสหกนี่เสาอากาศหายไปไหน ไม่รู้เอาไปแรดดี้ เออ แต่มีคำเตือนอย่างหนึ่งนะ คลิปนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กหลังจากนั้นใครที่เป็นเด็กมาดูคลิปนี้ไม่ได้นะ แต่ผมก็เป็นเด็ก เหี้ย คุณอาจจะเคยเห็นตัวผมนั่นแหละ ในโลกความจริงเหี้ยผมเพิ่งใส่ไป ต่อไปอันนี้น่าจะเป็นเสียงอะไรก็ไม่รู้ ทุกคนครับ ไอ้นี่มันเสียงเก่านี่หว่า เอาออกไปเลย ต่อไปอะไรนะวินเลียใช่ไหม ใช่แหละ อืม จาก phase phase ก่อนหน้าที่มัน phase หกที่มันก็ไม่เท่ากับวินเลีย เอ้ยนี่ phase เก้า โอเคผมเคยเห็น phase แปดอยู่แต่ผมหาไม่เจอ อุ้ย ไม่ทักเร ไอ้เกย์ <laughs> มีคนด่าผมอย่างเดียวเลยว่าผมเป็นเกย์นะแป๊บนึงผมขอคีย์บอร์ดมาใกล้ๆก่อน เนี่ยแล้วต่อไปก็คือบลัด มาคงสภาพความเป็นบัตรเลย ต่อไปกาโนด มันวะ โอเคว่าครั้งนี้ผมเอามาไว้ใกล้ๆนะมันจะได้ยินชัดๆเนี่ยโคตรโกง โอเคไปไปที่เลยโอแวคนะฮะ ติดหายเลยคุณลองกลับไปดูเฟสหกแล้วแล้วมาคอมเมนต์ว่ามันเหลือความเป็นโอแวคนอกจากไอเฮียนี่ไหม ไปสกาย เออในนี้มีตัวลับอีกหนึ่งตัวซึ่งผมจะให้ดูท้ายคลิปนะ ไปมิสเตอร์ซัน เดี๋ยวนี่มันเสียงเก่านี่มันเสียงตั้งแต่เฟสสองเอามาดัดแปลงนิดหน่อยให้กลายเป็นเสียงเฟสเก้าโอ้ my god ก็ใครนะมิสเตอร์ทีเหรอ ไม่ใช่เดอโป ไม่เหลือความสภาพเป็นเดอโปแล้วก็จะรวมทีหลังมิสเตอร์ทีมา อุยเชีย ไม่เหลือความเป็นมิสเตอร์ทีแต่ก็ยังเป็นต้นไม้นะนี่ เอาไปไซมอน มันก็ยังเป็นไซมอนอยู่นะ คือตั้งแต่เฟสหนึ่งถึงเฟสถึงเฟสเก้าเนี่ยนั่นแหละ ดูเฟสเก้านั่นแหละครับมันยังมีความเป็นไซมอนอยู่เนี่ย ไป partner นะ ตั้งแต่ปีโอ้ยตั้งแต่เฟสที่แล้วแหละ ทุกคน เราโม้ไปจุดก่อน คงไม่มีอะไรเลยออกไปจ้ะ เอาจริงๆมันเป็นเส้นๆนะในคอในโน้ตบุ๊กมันเห็นเป็นเส้นแต่นี่คือ นี่มันเฟสนี่มันเฟสที่อะไรรวมกันมากกว่าเนี่ยแต่ที่รู้มีเฟสนี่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 ตรงนี้มีเฟสมีเฟสสี่หนึ่งอัน ต่อไปจากเวนด้าใครนะลืม พิงกี้เออ อ่านี่นี่คือฉายาที่ผมจะตั้งให้พิงกี้ หน้าแหกทุกเฟส แล้วก็เจวิน ต่อไปแบล็ก เชื่อมเลย ผมใส่แล้วนะดูนะคุณดูทุกคนดูผมสามารถพาคนตายนี้ให้กลับมามีชีวิตได้ด้วยแบล็กปักนี่ไงกลับมาเป็นชีวิตละ ต่อไปตัวอันตัวสุดยอดนะครับ ตัวที่ผมจะไปรวมนะ ผมจะทิ้งลิงก์เอ่อเกมเฟสใหม่นี้ให้ให้ทุกคนในใต้ ใต้คลิปนี้นะลองไปดูได้ มาเริ่มกันเลย โอ้โคตรมันเลยจ้ะ โอเคไปเรื่องต่อไปเลย ออกเองเหรอไอ้เหี้ย โอเคแล้วก็ไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่ ใช่ปะวะใช่ใช่ใช่ ผมชอบกันหน่อยที่สุดแล้วอะกับไอ้ตัว secret เนี่ย เฮ้ยมันมากมันอันนี้ อันนี้ชอบอันนี้ชอบ ผมชอบผมชอบอันนี้นะรวมกัน คือตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เฟสสามขึ้นมาไอ้เชี่ยนี่ก็เป็นพญานาคขึ้นเรื่อยๆแล้วนี่ อันนี้เหมือนเฟสเอ่ออันนั้นอะ ผมจะไม่เอาแบล็คเข้ามาใส่ที่นี่นะ จะใส่ตรงนี้เลย ผมชอบไอ้ตัวนี้มันสุดนะ ผมจะมารวมตัวที่ผมชอบก็จะมี ผมจะเอาตัวที่ผมชอบมารวมกัน ให้กลายเป็นเสียงเพลง กลายเป็นเสียงเพลงได้บอกว่า โอ้โอ้มันมาก มันมาก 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 ขอแถมต้นไม้กับดินใส่น้ำไปดูก่อน อุ้ย เหมาะกันมากเลย ว้าวโอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าอยากให้ผมเล่นเฟสอะไรอีกก็ได้นะครับ ถ้าผมขอตั้งชื่อ ตั้งชื่อ ตั้งชื่อรายการนี้ว่า นิ นิชากรกับสปังกี้หลายๆเฟส แค่นี้เลย โอเคป่ะ ไปเจอกัน อี พี หน้านะครับ